สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กระต่ายเข้าโรงพยาบาล ส่งกำลังใจกระต่ายพรรณนิภา นักร้องดัง เข้าโรงพยาบาลด่วน หลังไซนัสอักเสบ ส่งกำลังใจกระต่ายพรรณนิภา นักร้องดังเข้าโรงพยาบาล ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจเมื่อกระต่ายพรรณนิภาสาวสวยนักร้องดัง ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังเธอนั้นเป็นไซนัสอักเสบ ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร นักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังชาวไทย ที่มีชื่อเสียงจากเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้โด่งดังมากมายถึง 100 ล้านวิว อาทิสันดานเก่า สันดานใหม่ เจ็บคอ เห่า หัวใจหนูว่าง ปัจจุบันอายุ 18 ปี ปัจจุบันเธอทำงานเป็นรองผู้จัดการแทนสามีไพบูลย์แสงเดือน ภายในร้านอาหารจั่วจ้าสตูดิโอบริเวณที่ทำการของค่าย ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับไพบูลย์แสงเดือนและมีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคน มีชื่อว่าน้องเพลินเพลงพิน และต้องขอส่งกำลังใจเมื่อล่าสุดกระต่ายพรรณนิภาสาวสวยนักร้องดังต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังเธอนั้นเป็นไซนัสอักเสบ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพหลังกินส้มตำในโรงพยาบาลพร้อมระบุข้อความว่า ไข้อยู่ก็ขาดส้มตำบ่ได้ของมักคัก 555 จากนั้นชาวเน็ตจึงเข้ามาถามว่าเป็นไข้อะไร เธอจึงตอบว่าไซนัสอักเสบค่ะ หนูนั่งแพ็คของเจอฝุ่นและแพ้อากาศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ